สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วอาณาจักรนะครับเป็นรอก Shimano นะเป็นตระกูล VANFORD นะครับเบอร์ C ห้าพัน XG นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับแล้วแก้ไขเรื่องอาอาการที่แจ้งมานะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับเราอาจจะมีหมุนเสียงหอนของลูกปืนบ้างนะครับไหลลื่นดีนะครับตัวตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวอาอาการที่โยกคอนได้นะครับตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับตรงจุดนี้นะครับผมแก้ไขให้เรียบร้อยนะดีกว่าเก่าเลยนะครับหนุนแผ่นชิมนะครับผมถอดออกเข้าถอดออกประกอบเข้าสองสามรอบเลยนะครับ สรุปนะครับเพิ่มแผ่นแผ่นแผ่นชิมให้หนึ่งแผ่นนะครับเพราะว่า ถ้าหนุนแผ่น หนาขึ้นหรือมากแผ่นขึ้นนะครับทำให้หมุนขึ้นมือเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับเอาให้แค่พอดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิด กระชับมากนะครับตัวเฟืองไปบวกกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเฟืองสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับแต่โดยรวมนะครับยังมีอาการโยกคอนได้บ้างนะครับแต่ ไม่ถึงขนาดของเก่านะครับดีกว่าเก่าเยอะนะครับเพราะว่าผมหนุนแผ่นชิมให้เรียบร้อยนะแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับตัวตัวตัวชุดทุกตัวบูทกับตัวแขนตัวเฟืองไดนะครับมีอาการโยกคอนให้ตัวได้บ้างนะครับตรงจุดนี้นะครับแต่โดยรวมก็ ยังใช้งานได้แข็งแรงดีนะครับใช้กับดีกว่าเก่าเลยนะครับหมุนเนียนดีแล้วนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับ ดังปกติดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะชุด ระบบเสียงนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะตัวผ้าเบรกก็สมบูรณ์ดีไหลเนียนดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะ จุดขยับก็ใส่ของเหลวเรียบร้อยนะสำหรับตัวระบบเบรกนะครับจุดต่อมาลูกปืน roller นะครับมีทั้งหมดหนึ่งลูกนะชิ้นส่วนชุด roller อาจจะมีสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับเริ่มมีเสียดสีนะครับเลยส่งผลให้ เวลาหมุนนะครับ เก็บสายนะครับอาจจะมีเสียงแซดเบาๆนะครับตรงจุดนี้นะครับผมหนุนแผ่นชิมเพิ่มให้หนึ่งลูกนะครับตัวหนึ่งชิ้นนะครับเพราะว่าของเดิมนะครับตัวเริ่มสึกหรอนะครับเริ่มมีเสียดสีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะรอกน่าจะใช้งาน cast ในอินซีเลยครับใช้งานทะเลนะครับรอกเลยสึกหรอค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่รวมก็หมุนลื่นปกติดีแล้วนะครับแค่ว่าแจ้งอาการให้ทราบว่าเวลาเก็บสายอาจจะมีเสียง เสียดสีของตัวชุด roller นะครับแต่ลูกปืนหมุนลื่นปกติดีนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะ เป็นระบบสปริงโช้คทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับตัวสปริงจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบกันตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีนะสำหรับตัวลูกปืนกันตีกลับนะครับตัวค่อนข้างสมบูรณ์ดีเลยนะครับตรงจุดนี้ใช้ เจ บี เฉพาะจุดของชาชิมาโน่ใส่ให้เรียบร้อยนะครับจุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับโดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะรอกนะครับอยู่ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหมุน ยังไม่ขึ้นมือเลยนะครับส่วนแผ่นชิมนะครับตามที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับหนุนแผ่นชิมให้เนี่ยเพิ่มหนึ่งแผ่นส่วนตัวลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดก็ปกติสมบูรณ์ดีไหลลื่นดีนะครับมีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะตามอายุการใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นของชิมาโน่นะสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองเรียงสายนะครับเฟืองตัวนอนเขาไฟนะครับตรงจุดนี้แก้ไข ตัวชุดเฟืองตัวหนอนนะครับมีอาการให้ตัวค่อนข้างได้เยอะนะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอให้นะครับผมวิธีแก้ไขนะครับผมหนุนแผ่นชิมให้หนึ่งแผ่นนะครับเป็นกลับมากระชับ ได้แล้วนะครับเพราะว่า ส่งผลให้เล็กๆน้อยๆนะถ้าเกิดไม่หนุนนะครับมีตัวแขนที่ให้ตัวได้แล้วก็เลยให้ตัวค่อนข้างได้กับเล็กนิดๆหน่อยๆนะครับเลยทำให้ รอกมีอาการเริ่มมีคอนนะครับตรงจุดนี้กลับ มา แน่นกระชับเหมือนเดิมแล้วนะครับส่วนตัวเฟืองตัวหนอนเขาไฟก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลงปกติดีนะชุดเฟืองขับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ